ดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่กองมาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว พามาเบิ่งข้าวโพดจ้าเพื่อนๆ ข้าวโพดจ้า ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานจ้า เพื่อนๆ ฮู้บ่ว่าบ้านแม่กองนี่ปลูกข้าวโพดหลายหลายจ้าเพื่อนๆ ปลูกข้าวโพดหลายหลาย นี่จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่กองสิพามาเบิ่ง มาเบิ่งป่าข้าวโพดนี่จ้ะ ป่าข้าวโพดพี่น้องแม่กองจ้า นี่จ้ะ ปุ๋ยคอกจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพื่อนๆ เบิ่งแน่ว่า คูนี่เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ ตัดไปแล้ว ตัดไปต้มไปหาเลาะแล้ว นี่จ้ะ คูนี่ก็เหลือตั้งแต่ลำต้นจ้ะ ฝักเรียบร้อยอีกแล้ว นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เฮาสิได้กินคูใดน้อ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่คูนี่ยังอยู่จ้ะ คูนี่ยังอยู่นี่ มาเบิ่งว่าใกล้จะสิได้กินแล้วบ่น้อ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ใกล้จะสิได้กินแล้วนี่ สีน้ำตาลแล้ว เพิ่นว่าอีกอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ได้กินแน่นอน ข้าวโพดยายบองค่ะ พ่อบองกับแม่ใจเด้อ ข้าวโพดเพิ่นแซ่บแซ่บจ้ะเพื่อนๆ ข้าวโพดงวดก่อนนี่เพิ่นไปเอาไปเลาะบ้านแม่กองซิมเรียบร้อยแล้วจ้ะ แซ่บผ่านจ้ะ นี่จ้ะ แม่กองยกนิ้วให้เลยจ้ะ แซ่บแซ่บข้าวโพดเพิ่นเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ข้าวโพดพ่อบองแม่ใจ ทางหมู่ 3 จ้ะ บ้านคำพระหมู่ 3 เด้อเพื่อนๆ คันไผอยากได้เนาะ แม่กอง แม่กอง ข้อยอยากกินข้าวโพดพ่อใหญ่บองแม่ใหญ่ใจจ้ะ บอก เดี๋ยวแม่กองสิบอกว่ายายบอง ต้มแล้วแล้วเอาไปส่งผู้นั้นผู้นี้เด้อ พี่น้องเพิ่นอยากจ้ะ นี่จ้ะ ฝ่ายสนับสนุนเนาะ ฝ่ายสนับสนุนให้เพื่อนๆ มาอุดหนุนกันเนาะ บ่ปลูกเฮาก็ได้กิน มีผู้ปลูกให้เฮากินแล้ว ก็ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ บ่ได้พอเด้อจ้ะ นี่สังเกตเบิ่งเด้อนี่ ยังบ่ได้น้ำตาลจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อีกอาทิตย์หนึ่งจ้ะ เพิ่นสิต้มไปหาเลาะบ้าน นี่จ้ะเพื่อนๆ ทางล่างนี่ ปลูกมันแก้วจ้ะ จักหน่อยก็ได้ขุด โอ้ย คนขยันเนาะจ้ะเนาะ มันแก้ว นี่จ้ะ อีกอาทิตย์หนึ่งจ้ะเพื่อนๆ อีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิได้กินแล้ว เตรียมตัวจ้ะ เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวสามารถกินนำเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ อีกป่าหนึ่งของบ้านคำพระ พี่น้องเขาลางคนว่า โอ้ย ยายกอง จะปลูกบ่เป็นซะบ่ ว่าซั่น บ่จ้ะ แม่กองเฮ็ดแต่นาปัง แม่กองบ่ได้ปลูก บ่มีเวลาจ้ะ บ่มีเวลาปลูก กินนำพี่น้องเพิ่นเนาะ เพื่อนๆ เนาะ กินนำพี่น้องเพิ่นเนาะ อันนี้จ้ะเพื่อนๆ ป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดใหญ่บองจ้ะ ป่าข้าวโพดใหญ่บอง เพื่อนๆ เบิ่งแหน่นี่จ้ะ แม่กองสิเอาให้เบิ่งนี่จ้ะ พุ้นจ้ะ เพิ่นกำลังปลูกอีกอยู่ไฮ่ลุ่มพุ้นจ้ะ ปลูกมันแก้วแซมนำจ้ะเพื่อนๆ ขยันเนาะ ขยัน นี่จ้ะเพื่อนๆ แม่กองได้มาอยู่คูนาจ้ะเพื่อนๆ แม่กองสูงโพดสูงโพเนาะ มื้อนี้กลับบ้านก่อนจ้ะเพื่อนๆ กลับบ้านก่อน บ๊ายบาย หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า